สวัสดีค่ะมารีวิวมารีวิวสวนเราอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ปรับดิน ปรับพื้นที่สนามเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า สวนเรามันมีวิวัฒนาการหรือพัฒนาไปยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะโอเคค่ะ ค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวนของเราต้นไม้ที่เห็นนั่นก็คือต้นชมพูพันทิพย์ปลูกไว้ให้ดอกสีชมพูเนาะก็เลยปลูกไว้ประดับหน้าสวนข้างหน้าได้ถมดินใหม่เรียบร้อยเนี่ย กันเกลารอดหนึ่งต้นเห็นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังสวยเลยอันนี้ปรับพื้นที่สนามหมดเลยแต่เดิมแบบว่า ดินเหนียวเนาะมันปลูกต้นไม้ยากปลูกกล้วยก็ไม่ขึ้นเราก็เลยปรับเอาดินนามาใส่เห็นไหมคะมองไปเดี๋ยวเราจะมาปลูกกล้วยอีกทีนึงตอนนี้หน่อกล้วยเก่าก็กำลังแทงหน่อขึ้นมาก็อันนี้คือเราปรับพื้นที่เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะจากนี้ไปถึง ท้ายสวนเลยประมาณสามสามไร่ถามว่าดูแลก็พอสมควร ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆ อาทิตย์ที่แล้วได้มาปลูก ต้นไม้เพิ่มก็จะมี มะกอกน้ำกับสะเดาถวาย ซึ่งเป็นสะเดามันนั่นเองอยู่ล็อกตรงนี้นะคะต้นมะม่วงที่เห็นเนี่ยปลูกไว้สี่ต้นต้นต้นนี้จะเป็นแก้วขมิ้นที่เรากินดิบเนาะนี่เห็นไหมคะ สะเดา สะเดาถวายสะเดามันนั่นเอง เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆเห็นไหมคะอันนี้เราก็จะปลูก จะเป็นไม้ที่เราชอบกินต้นใหญ่ๆนี้ก็จะเป็นที่เห็นนี้ก็เป็นประดู่ ต้นประดู่ก็สูงอะ ตอนนี้กล้วยกำลังออกปลีเห็นไหมคะก็จะมีมะกอก น้ำมะม่วงตัวนี้จะเป็นแรดนะคะก็ปลูกไว้มะม่วงสวนเราก็จะมีหลายพันธุ์ ที่เห็นเขียวๆนี่เป็นหญ้าปลูกไว้ให้ให้ควายเนาะ เป็นหญ้าปลูกไว้เดี๋ยวปีหน้ามีงบก็จะได้ถมตรงนี้ก็จะเป็นแนวราบไปเลยอันนี้ก็คือเป็นสวนเรานั่นเองค่ะ ก็มารีวิวอยากให้ดู ว่าเราได้พัฒนาสวนเราไปยังไง ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องขามากเราปลูกได้แต่เราไม่สามารถขุดได้ก็จะมีตรงนี้จะต้องได้ปรับที่อีกนิดนึง ก็จะมีอินทผลัมแทรกระหว่างขาแล้วก็จะมีฝรั่งพอดีรถเกรดดินก็เลยก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะ ก็เริ่มสวยขึ้น เนี่ยก็คือมีต้นไม้ใหญ่ด้วยต้นไม้เล็กด้วยแล้วก็ปลูก ไม้ระยะสั้นเนาะ ไม้ระยะสั้นมะละกอปลูกยากสำหรับสวนเรามีพริกทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ก็ลง นี่ มีแค แคเตี้ยนะคะ สลับกับชะอมแล้วก็มีมะนาวซึ่งเราปลูกอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้มะนาวน่าจะรอดนะคะมะละกอ เงือบไปแล้วหนึ่งต้นแต่ชะอมต้องรอแต่เราชำไว้รอเหมือนกันอันนี้คือเป็นบรรยากาศสวนเราที่เรา ค่ะที่มองเห็นก็จะเป็นต้นมะนาว แป้นพิจิตรเราปลูกไว้สิบต้นน่าจะรอดนะคะแต่ชะอมรอดูอีกรอบนึงเห็นไหมคะ นี่กระท่อม ในสระนี้ก็จะมีปลานะคะรอบๆสระเราจะปลูกตะไคร้หยวกนะคะซึ่งเป็นตะไคร้ขาว หอมนะคะก็ปลูกไว้ ไว้กันดินด้วยน้ำเรา เราปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์ลงสระเพื่อพักน้ำเพื่อใช้ในการรดน้ำต้นไม้ ฝั่งนู้นจะเป็นต้นกล้วยกล้วยน้ำว้าซึ่งปีนี้กะว่าจะเคลียร์ต้นกล้วยแล้วจะทำใหม่ เนี่ยค่ะสวยสดงดงามลืมเล่าให้ฟังว่าตอนเนี้ย เราลงเราลงเสาแล้ว <laughs> เราลงเสาแล้วเนี่ยได้จะได้ประมาณสักสิบต้นเดี๋ยวเราจะลงแก้วมังกรเพราะว่า เจ้าของสวนชอบกินแก้วมังกรลงแล้วนะคะใครมีพันแก้วมังกรก็เอามาให้สนอแต้วนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยคือสวนเราแบบเอ้ยมันเป็นความสุขเนาะ มันเป็นความสุขที่เราชอบมา เรากำลังปรับพื้นที่สนามเดี๋ยวเราลาดปูน เราลาดปูนแล้วเราก็ สามารถมานั่งเล่นผูกเปใหญ่พอสมควรก็ดูเสาที่หนึ่งสองสามสี่สี่สามสิบสอง สิบสอง กระเบื้องกระเบื้อง ซีแพคเลยนะคะคุณพ่อใช้เนี่ยตรง อันนี้ก็จะเป็นฟักทองเราลงไว้หลายหลุมกำลังกำลังติดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มองไปก็แบบเออมันเป็นความสุขของเราจริงๆเห็นไหมคะ ก็สวนเราจะประมาณเนี่ยเดี๋ยวพาไปเดินฝั่งนู้นเลยเนาะไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ตัดวิดีโอเห็นไหมคะก็จะมีเปลเราจะมาเล่นอยู่ที่นี่เป็นประจำ เลิกงานวันไหนอารมณ์ดีมีเวลาก็จะมา ต้นกล้วยฮอลแลนด์นะคะปลูกยากพอสมควร ออกดอกเยอะมากเรารอลุ้นนะคะ ก็ปลูก ช่วยกันปลูกหมดเลยอะค่ะ ก็มีตาสมหวังยายวิไลแล้วก็สาวแต้ว ช่วยกันปลูกอันนี้ก็คือมะนาวไร้เมล็ดงงอะค่ะดินผสมมาดีอยู่นะแต่ว่าเราลงพืชไม่ค่อยโอเคอะต้องได้ปรับดินเหมือนกัน ต้นไผ่เราได้กินตลอดเลยนะคะไผ่ กิมซุง ต้นทับทิม ส้มโอเดี๋ยวจะได้ปล่อยน้ำใส่ นี่จะบอกไฮไลท์ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์สวนเราเหมือนกัน เราปลูกผักได้กินแล้วนะคะมีคะน้า ต้นหอมแบงหอมแดงผักชีเนี่ยค่ะชอบมากเราก็รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยเยอะอะค่ะ สามไร่นี่ไม่ใช่แบบเล็กๆเลยนะคะทำจนแบบ เมื่อยเลยนะคะ นี่อยากมาโชว์เพราะว่าขนุนเราตอนนี้ขนุนเป็นรุ่นแรกเนาะมันอาจจะติดหรือไม่ติดนะคะ เนี่ยกำลังบางอันก็ ตายละตอนนั้นมีลูกละลูกใหญ่ละเริ่มเริ่ม เริ่มออกละ นี่แก้วขมิ้นเริ่มติดแล้วนะคะ แก้วขมิ้นเริ่มติดแล้วนะคะ ดู ค่ะเป็นไงคะสวนเราก็ถือว่าโอเคเนาะสามไร่ค่ะไม่ใช่ง่ายๆแล้วไม่ใช่แบบย่อยๆเลยในการที่เรามาดูแลก็ดูตรงนั้นทียากขึ้นตรงนี้ทีอะไรประมาณเนี้ยก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมสวนคุณแต้วนะคะมีเวลาก็แวะมาชมมีของติดไม้ติดมือกลับไปพยายาม <laughs> พยายามปลูก พืชผักที่แบบฝากญาติมิตร ด้วยนะคะตอนนี้มีทั้งกล้วยมีทั้งมะนาวมีทั้งมะพร้าวคือทุกอย่างที่เราอยากกินเราชอบกินเราก็จะปลูกโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปว่า ข้างหน้านู้นแล้วตอนต่อไปว่ามะนาวหรือพืชผักที่เราปลูกไว้มันจะเป็นยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้สนาแต้วนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ